หอบผ้ามากรุงเทพลำบากกินแค่ข้าวต้มน้ำ เปิดบ้านแจ็คกี้ ชาเคอลีน 10 กว่าปีจะดัง ถูกพระเอกช่องดังหลอกให้รัก เราเป็นเด็กต่างจังหวัดต้องบินมาถ่ายละครต้องมีค่าเครื่องบินทุกอาทิตย์ เราเล่นละครแค่ปีละ1เรื่อง รายได้เราตอนนั้นไม่ได้เยอะก็หมดไปกับค่าเครื่องบิน ค่าที่พักในกรุงเทพพอเราลำบากเราเลือกทางนี้แล้ว คุณภาพชีวิตเราก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เรามาอยู่กรุงเทพ save อะไรเราได้ก็ต้อง save เลือกอยู่หอพักไม่ได้แพงเท่าไหร่สงสารแม่ ข้างห้องมีปาร์ตี้ตลอด อีกห้องก็เสียงดังตลอด แม่เขาก็สงสารเราที่เราต้องทำงานออกตี 5กลับมา4 ทุ่มทุกวัน เขาจะโทรหายามทุกวัน ให้ยามมาเตือนบ้างอะไรบ้าง เพื่อให้เราได้นอน แต่ห้องข้างๆ ก็จะด่าแม่เราให้เราฟังทุกวัน เป็นช่วงชีวิตที่ไม่อยากกลับมาเป็นอย่างนี้อีกแล้ว อยากพูดอะไรกับคนที่อยากจะเกิดบ้าง แจ็คกี้กล่าวว่ามันคือความอดทน แจ็คกี้รู้สึกว่าตัวเองอดทน เก่งเรื่องความอดทนมากๆ อีกอย่างเราต้องไม่หยุดนิ่ง เราทำงานในสื่อต้องไปให้ทันสื่อให้ได้ พร้อมปรับเปลี่ยนทุกสถานการณ์ ถามว่าเคยรักนักแสดงคนหนึ่งที่เล่นละครด้วยกัน ถึงขั้นเดินไปบอกว่าหนูชอบพี่นะ แจ็คกี้อธิบายว่าเรารู้จักกัน เขาก็มีแววว่าจะชอบเรา ชวนไปโน่นไปนี่ เราก็รู้สึกว่าเราเริ่มคิดกับเขาแล้ว สิ่งที่เขาทำมันคือการกระทำแต่ไม่ชัดเจน ก็เลยไลน์ไปถามเขาว่าคิดอะไรกับหนูหรือเปล่า เพราะหนูรู้สึกเริ่มชอบพี่แล้ว ถ้ารู้สึกก็จะได้ไปต่อ ถ้าไม่รู้สึกก็จะได้ถอย เขาบอกว่าคิดกับเราแค่พี่น้อง ถามว่ามองหน้ากันติดไหม แจ็คกี้กล่าวว่าก็ติดอยู่ ถามว่า hurt ไหมก็นิดหน่อย ก็ถามตัวเองว่าแล้วจะชวนฉันไปกินข้าวต้มตอนกลางคืนทำไม ก็ไปกินข้าวแล้วไม่ใช่ข้าวต้มกุยด้วย เป็นข้าวต้มหมูสับเหมือนอาหารเช้าระยะเวลาช่วงนั้น เขาก็จะมีความแบบถึงบ้านอย่าง กินข้าวอย่าง ทำโน่นอย่าง อาบน้ำอย่าง ฝันดีนะคะ พิธีกรก็ออกปากเห็นด้วยเช่นกันว่า ถือว่าจีบเลยนะ ถามว่านานหรือยัง แจ็คกี้กล่าวว่าก็นานแล้ว ถามว่าเป็นพระเอกไหม แจ็คกี้กล่าวว่าเฉียวเฉียวทุกวันนี้ยังเจอกันอยู่ ก็มีความอิหลักอิเหลื่อ แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ พี่น้องก็คือพี่น้อง เมื่อถามว่าถ้าวันนี้เขาจะกลับมา เขาบอกทบทวนแล้วอยากจริงจังเป็นไปได้ไหม แจ็คกี้กล่าวว่าก็เป็นพี่น้องกันไป เป็นไปไม่ได้มันผ่านมาหลายปีแล้ว ทบทวนอะไรนานขนาดนั้น ความรักไม่ใช่คณิตศาสตร์ ต้องมาคิดนาน ถามอีกว่าแล้วมีเจอกันอีกในงานไหม แจ็คกี้กล่าวว่ามีอยู่แล้ว ช่องเดียวกันก็ต้องมีเฉียว